สวัสดีครับ แนวทางการใช้งานนะครับ แนวทางการใช้งานนะครับ กล้อง Nikonos นะครับตัวนี้เป็นตัวที่สามนะครับ กล้องตัวนี้ ถือได้ว่าเป็นกล้อง ดำน้ำที่ที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นที่ยอมรับมากมายนะครับ ตัวกล้องเนี่ย เป็นระบบกลไกล้วนๆนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ใดๆวัสดุออกแบบมาอย่างแข็งแรงนะครับ เอาไว้ลุยป่าลุย หิมะลุย ทุกสถานที่นะครับ ก็คือเหมาะทุกสมรภูมิดำน้ำได้ลึก ห้าสิบ เมตรนะครับ จากรีวิวนี่กล้องตัวนี้นี่เป็นซีรีส์ที่สามนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้จะมีตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามเนี่ยเป็นเป็นที่ยอมรับ เป็นรุ่นพัฒนา ตัวกล้องนะครับการทำงานง่ายๆนะครับ เรามาดูการขึ้นฟิล์มก่อนนะครับ เขาจะขึ้นฟิล์ม อย่างนี้นะครับ ก็คือดันตัวนี้เข้า นี่การขึ้นฟิล์มแล้วนะครับ ถ้ากดถ่ายก็ดันมาอีกทีนึง นะครับ นี่ก็ถ่ายแล้วนะครับ ขึ้นฟิล์มนะครับ กดถ่าย ประมาณนี้ speed shutter สูงถึงห้าร้อยนะครับ ไอ้รุ่นนี้เนี่ยมีเลนส์อยู่สองตัวนะครับ ตัวนึงเหมือนจะเป็นเลนส์ tele นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ มมนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเลนส์ wide นะครับ สามสิบห้ามิลลิเมตร f สองจุดแปด นะครับ อ่ามาดูการ ถอดตัวกล้องนะครับ ก็คือ เราจะถอดเลนส์ออกก่อนนะครับกดลงดึงขึ้น ดึงขึ้นนะครับ ก็คืออันนี้ใส่เลนส์นะครับ ใส่เลนส์ก็คือไอ้หันหันด้านนี้ครับ ด้านเฉียงของเขาใส่อย่างนี้นะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกานะครับ ประมาณนี้ อ่า ตัวนี้ก้านตัวนี้นะครับ เป็นการปรับค่า F นะครับ ค่ารูรับแสง ส่วนตัวนี้ โฟกัสนะครับ ถอดเลนส์มาอีกทีนะครับ ก็คือจับเขาแล้วก็ดึงนะครับ ดึงมาอย่างนี้แล้วก็ บิดครับ เดี๋ยวแยกไว้ก่อน ก็คือ
น็อตตัวนี้นะครับไอ้สำหรับแฟลชนะครับ
ทีนี้ ก็คือเขาจะแยกออกมาอย่างนี้นะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับ สังเกตดู เราใช้ตัวนี้ดันตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือใช้การงัดอย่างนี้นะครับสองข้างนะครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับ เพราะว่าวัสดุของเขานี่ทนทานมากๆ นี่ครับ จะแยกออกเป็นส่วนๆได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวกล้องนะครับอันนี้ไม่ต่อแฟลชนะครับ เป็นเหล็กหนามากๆนะครับ น้ำหนักมันจะประมาณ ห้าร้อยกรัมนะครับห้าขีดครึ่งกิโลไม่หนัก ทนทานมากครับวัสดุดีดีมากๆ ทีนี้ส่วนสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้นับฟิล์มครับอันนี้ตั้ง speed shutter ไอตัว R เนี่ยก็ฟิล์มกลับนะครับ ไอตัวนี้ก็ตัวล็อกถ้าสมมติว่าตอนนี้เราขึ้นฟิล์มไปแล้วนะครับเรากดมาที่ตัว L ก็จะลั่นชัตเตอร์ไม่ได้ถ้าปลดเป็น Open นะครับก็จะลั่นชัตเตอร์ได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วัสดุนี้ถ้า โดนน้ำทะเลเข้าไปข้างในเนี่ย เราสามารถถอดพวกนี้ออกนะครับแล้วก็ล้างด้วยน้ำจืดได้แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ ทีนี้ขึ้นฟิล์มนะครับ speed shutter B นะครับ ครับชัตเตอร์ B พอทะลุ ผมกดค้างไว้อยู่นะครับแล้วก็ปล่อย ขึ้นฟิล์ม ความเร็วยี่สิบนะครับเอ้ยความเร็วสามสิบ
ก่อนหน้านี้วิดีโอเป็นการเพิ่มความเร็ววิดีโอนะครับ แต่ ทีนี้ speed shutter ตรงนี้เป็นความเร็วปกติความเร็วจริงๆนะครับ
ความเร็วหกสิบนะครับ อืมจะมองเห็นไหม สักครู่นะครับ ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ความเร็ว สองร้อยห้าสิบนะครับ ความเร็วห้าร้อยนะครับ speed shutter ทำงานตรง ทุก speed นะครับก็คือ ไม่ติดขัดไม่เสียหายใดๆนะครับ แล้วก็ ยางตรงนี้ยังไม่เสื่อมนะครับเป็นยางยางคุณภาพดีเลยนะครับ ก็คือไม่เปราะบางไงจะสังเกตเห็นว่า อ่าทั้งหมดเนี่ยของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีนะครับสมบูรณ์ การใส่ฟิล์มนะครับ เราใส่ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ เวลาปิดเนี่ยเราจะต้อง ใช้แรงเลยนะครับ ปิดเข้าสนิทโดยการดันลงไปเลยนะครับ ดันลงไป ไอ้ยางที่อยู่ขอบนี่เป็นยางพิเศษนะครับ ไปแล้วนะครับ อันนี้สองครับ สาม สี่ระบบฟิล์มเนี่ยเหมือนจะปกติเราจะคุ้นชินไอ้ที่มันสัมพันธ์กับตัวกรองนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็นรูปแบบพิเศษของเรา อันนี้เป็นการเช็คนะครับว่าระบบ ฟิล์มเนี่ย สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ สุดแล้วครับ สุดแล้วเหรอ นี่นะครับไอ้ฟิล์มที่ผมตัดมามันก็จะสั้นหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเลนส์นะครับ เลนส์ก็สภาพสมบูรณ์นะครับ ทำงานปกติทั้งหมดนะครับไม่มีลาไม่มีฝ้านะครับเขาออกแบบมาโอเค เป็นตัวที่น่าใช้มากครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ รูปแบบการใช้งาน ไอ้ตัวนี้ตัวนี้เป็น เอาไว้เป็นตัวช่วยนะครับ ในการ ช่วยหมุนนะครับ ประมาณครับเดี๋ยวเราไปดูทดสอบดำน้ำกันครับ
ทดสอบระบบดำน้ำนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า จะมีน้ำรั่วเข้าไปหรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้ เทคนิคนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดข้างในออกก่อนนะครับ ก็คือเราจะใช้กระดาษ นะครับในการใส่เข้าไปข้างใน หากว่าน้ำเขารั่วกระดาษตัวนี้ก็จะดูดน้ำ ให้เราเห็น หลังจากที่เรา ดำน้ำเสร็จนะครับ พยายามกดลงไปให้ให้ หมดนะครับก็คือเขาก็จะถ้าถ้าเรากดไม่หมดนี่ตัวเลนส์ก็จะใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีความเหลื่อม ของเมาส์เลนส์นะครับ ที่เขาจะยึดระหว่างตัวไส้ในกับตัว body ด้านนอก เอาไว้นะครับ ก็คือม่านชัตเตอร์เป็นโลหะนะครับตอนนี้เหมือนกระดาษบางตัวนี้ โดนซับด้วยโลหะม่านนะครับ อันนี้กำลังหยิบหลอดไฟนะครับ ผมใช้มือถือในการถ่ายนะครับ ก็จะถ่ายลำบากหน่อยนะครับ ค่อยหย่อนลงไปเลยแข็งแรงมากครับน้ำหนักเบาหมายถึงว่า เขาเบาในความเขามีน้ำหนักอยู่นะครับแต่ว่า ในในความ ที่เขาแข็งแรงเขาเขาน่าจะหนักกว่านี้แต่เอาจริงแล้วเขาไม่ได้หนักอย่างที่เขาเป็นนะครับ ก็คือสังเกตว่าไม่มีฟองอากาศเข้าไป ทีนี้เราจะ ลองขึ้นฟิล์มนะครับแล้วก็ลั่น ปกตินะครับ ปกตินะครับก็คือชัตเตอร์ปรับได้เปลี่ยนได้ปกตินะครับ ตอนผมบันทึกเนี่ยมันมีเสียง ดนตรี เสียงเพลงพอดีเปิดเพลงมันก็เลย ต้องมาทำเสียงทับทีหลังก็เลยไม่ได้ยินเสียงชัตเตอร์เลย นะครับ ตอนนี้ผมพยายามเปลี่ยนชัตเตอร์ไป ทุกชัตเตอร์เร็วนะครับก็ ปรับเปลี่ยนได้โอเค ไม่ติดไม่ขัดไม่อะไรนะ กล้องรุ่นนี้ผมไปเจอในวิกิพีเดียไอ้ Nikonos ไอ้หนึ่งสองและรุ่นที่สามเนี่ย ผลิตทั้งหมดนี้ประมาณ สองแสน ตัวนะครับรุ่นหนึ่งถึงรุ่นสาม ต่อจากนี้เขาก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเพราะว่า ตัวนี้ก็เลยเป็นที่ยอมรับเพราะว่าเขาเป็นกลไกแล้วก็ถึงจะผ่านไปนานความเร็วหรือว่าระบบต่างๆของเขาเนี่ยยังปกติและสมบูรณ์ครับ อารมณ์คล้ายๆ นิโคแมทนะครับ ที่แบบถึกทน ตำนาน อมตะประมาณนี้ครับแบบว่ากาลเวลาไม่ทำให้กลไกของเขา มีความเสียหายใดๆเลย ประมาณนี้ครับ นี่เราจะ ซับน้ำออกก่อนนะครับเผื่อว่ามือเราไปจับโดนน้ำเราไปจับโดนกระดาษที่เราใส่ไว้ เราก็จะเปิดดูว่ากระดาษของเราเนี่ย โดนน้ำหรือเปล่านะครับ แค่โดนนิดเดียวเขาก็จะ อุ้มน้ำแล้วนะครับเพราะว่าเป็นกระดาษ บาง กระดาษชิ้นแรกนะครับ ก็ไม่ใช่ นี่ครับไม่โดนน้ำนะครับ ไม่มีน้ำนะครับส่วนของเลนหน้าเลนนะครับ แล้วก็จะมีส่วนด้านใน นี่นะครับ เข้าไปโดนไอ้ม่านโลหะสับนะครับ กระดาษก็บางครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ด้านในก็ไม่เปียกน้ำนะครับ ไม่โดนน้ำ ก็แปลว่าไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วทีนี้เช็ค speed shutter หลังจากดำน้ำนะครับ ก็คือทุกความเร็วนะครับ ก็ เราก็เช็คไปด้วยกันนะครับก็คือน่าทึ่งครับที่ ทุกอย่างยังโอเคแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับ ใช้ดำน้ำได้บุกป่า ลุยที่ไหนๆก็เหมาะนะครับเพราะว่าเขาแข็งแรงแล้วก็ คงทนเป็นระบบกลไกล้วนๆด้วยนะครับ speed shutter สูง แล้วก็ เลนส์วายนะครับแล้วก็ มี F ที่กว้างนะครับดูแสงเปิดได้กว้างด้วย ผมก็น่าจะปล่อยให้แห้งนะครับ ก็คือด้านในนี่ไม่โดนน้ำเลยนะครับ ตามข้อมูลนี่ดำน้ำได้ห้าสิบเมตรนะครับห้าสิบเมตร ทีนี้เวลากอฟิล์มกลับนะครับ เราก็ปรับไอ้ปุ่มนี้ไปที่ตัว R นะครับ ตัว R ทีนี้ เราจะต้องเดินหน้านะครับเดินหน้าเขาก่อนเขาถึงจะยกขึ้นได้นะครับ ยกขึ้นได้แล้วก็กอแบบนี้แล้วก็ เราจะดันก้านลงไม่ได้นะครับถ้าเรา กอกอนี่แล้วเราเผลอไปดันก้านลงระบบ safety เขาก็จะ save ไว้ไม่ให้เราดันก้านลงถ้าเราอยากจะดันก้านลงเนี่ยเราจะต้องถอยกลับไปครึ่งจังหวะนะครับแล้วก็กดลงแบบนี้นะครับ ระบบไอ้ ไอ้ฟิล์มของเขาเนี่ยตามข้อมูลเหมือนเขาจะออกแบบมาดีมากนะครับระบบเลื่อนฟิล์มกอฟิล์ม นะครับเนี่ยเขาก็จะกดไม่ลงกันเราเผลอนะครับกัน อุบัติเหตุนะครับ กดไม่ลงจะต้องหมุนกลับไปครึ่งจังหวะถึงจะเก็บก้านได้นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับแบบว่า อันนี้มีรอยนิดหน่อยนะครับเป็นรอย ตามกาลเวลานะครับ เลนส์เขาก็สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีราป้าใสนะครับอันนี้เป็นรอยมือผมไอ้ ที่เลน อันนี้เป็นรีวิวต่างประเทศนะครับก็ ผม translate นะครับเป็นภาษาไทย ภาพที่ได้ก็ อืม อืม นี่นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับในการใช้งาน ครับผมขอบคุณครับ